สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจิตรกรต่างแดน อย่าเพิ่งเบื่อหรือว่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ฟังเพลงเพราะๆ เพลงสมบัติข้าใครอย่าแตะของหลิวเต้าหัวกันค่ะ เข้ากันมากเลยนะคะ กับเนื้อหาคลิปนี้ คลิปนี้จะมีประโยชน์และสาระมากค่ะสำหรับสาวสาวสายฝอ นั่นคือเรื่องของพินัยกรรม ตัวพี่เองก็เคยเห็นว่าพี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ว่าพินัยกรรมเป็นแบบนี้ พินัยกรรมฉบับนี้ลุงเขียนด้วยลายมือของลุง เดี๋ยวนะคะเบาหน่อย ให้เบาหน่อยค่ะ <laughs> ฉันต้องเคยชูชื่อนี้ ลุงก็เขียนด้วยลายมือของลุงค่ะ หลังจากแต่งงานได้ไม่ถึงปี10 เดือน ลุงก็ได้บอกกับพี่ว่า เธอนี่ ถึงลุงจะไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย ยิ่งไม่มีสมบัติ ก็ยิ่งต้องทำพินัยกรรม ลุงแกก็เล่าให้ฟังว่า ลุงแกเคยเห็นลูกพี่ลูกน้องของลุงทางฝั่งแม่ แค่ช้อนส้อมคันเดียวเขาก็ทะเลาะกันแย่งกันแทบเป็นแทบตาย การทำพินัยกรรมไว้ก็สำคัญมากนะคะ สำหรับคนที่เรารักและให้ความมั่นคงกับชีวิต เมื่อวันนั้นมาถึง ศาลเขาก็จะพิสูจน์ว่าพินัยกรรมนี้เป็นของจริงหรือว่าของปลอม ก็จะใช้เวลาประมาณ2 เดือนค่ะ แต่ถ้าไม่มีพินัยกรรม ศาลก็จะใช้เวลาพิจารณา ในเรื่องของสมบัติว่าจะตกทอดถึงแก่ผู้ใด ทายาทหรือว่า ผู้ที่สมควรจะได้รับสมบัตินั้น ก็ใช้เวลาประมาณ6 เดือน ก็เห็นตรงฉบับหน้านะคะ เปิดเผยมากไม่ได้ เพราะว่าเป็นกฎข้อบังคับ Testament เหมือนภาษาอังกฤษเลยค่ะ ของฝรั่งเศสก็ Testament ก็แปลว่าพินัยกรรม ก็ขอขอบคุณพระคุณคุณลุงมากค่ะ ถึงแม้ลุงจะไม่มีสมบัติอะไรมากมาย แต่ลุงก็ยังยกทรัพย์สินเท่าที่มีทั้งหมดให้ ถึงแม้ว่าจะเป็น ทรัพย์สินที่เล็กน้อยแทบจะไม่มีค่าอะไร แต่มันก็มีค่ามากมายมหาศาลสำหรับ เรา ที่รู้จักคำว่าพอ ปรัชญาชีวิตคนเรานั้นแตกต่างกันมากนะคะ แค่มีบ้านอยู่ มีข้าวกินก็มีความสุขแล้วค่ะ จริงไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปต่อไปก็จะนำเสนอเรื่องพินัยกรรมที่ทำกับสำนักงานกฎหมายโนแต หรือสำนักงานทนายความ ก็จะทำนองนั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย